พบกับซีรีส์หมากฮอสของคัมภีร์พลิกชะตาโลกนะครับ วันนี้มานำเสนอซีรีส์ของหมาก3ตัวเรียงยกก้อนพบกับมาตรฐานนะครับ เราเป็นฝ่ายเดิน3ตัวเรียงยกก้อน เป็นฝ่ายเดินหลังนะครับ เราก็จะขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ เราขึ้นไปทีนี้เขาก็จะขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาต่อปุ๊บอย่างนี้มันก็เข้ารูป มาตรฐานพบ3ตัวเรียง รูปมังกรหยกธรรมดาเป็นรูปเสมอนะครับ ก็ เราก็พลิกตัวนี้เข้ามาให้มันเข้ารูปให้ได้ ก็แค่นั้นเองนะครับก็จะไม่กล่าวถึงมากนะครับเพราะว่าวันนี้จะกล่าวถึง ในลักษณะของมาตรฐานเต็มรูปนะครับไม่ใช่รูป มาตรฐานตัดนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานตัด ทีนี้ มาตรฐานเต็มรูปถ้าเราขึ้นไปลักษณะนี้ปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ พอเขาขึ้นเต็มรูปมางี้เราก็ขึ้นไป7มา10ก็เข้า3ตัวเรียง ตัวเต็มรูปเหมือนกันเขาจะขึ้นลักษณะนี้มา เราก็ขึ้นไป9ไป13นะครับ พอถึงตรงนี้เขาก็ต้องต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามาปุ๊บทีนี้ เราก็ ขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ ถ้าเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ เราเล่นตัวนี้เลยล่มนะครับ <coughs> กินปุ๊บเข้าไป เข้าหนีปุ๊บไปเข้าหนีปุ๊บจับข้าง หนีไม่ออกครับถ้าหนีตัวนี้ก็กินฟรี มานี่ก็โดนจับกินฮอต ฟรีๆโอเคอันนี้แพ้แต้มนี้แพ้นะครับ ทีนี้อีกแต้มหนึ่งในชุดที่หนึ่ง แต้มหนึ่งก็คือ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็จะต่อไปนี้นะครับ ปุ๊บ ล่มเช่นกันนะครับ ล่มเช่นกันโอเคปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมานี่นะครับ เราเข้าไปเลยไม่ได้นะครับเราเข้าเลยเราแพ้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเรา เดินนี่สมมติเราเดินนี่เนาะเขาก็จะมานี่นะครับ เราไปนี่หรือไปนี่ก็ช่าง เข้ามานี่ทันทีเลยนะครับเราต้องออกทีนี้เราแพ้เพราะตัวเราออกนี่แหละแต่ถ้าเมื่อกี้จังหวะที่ลงนี่ ถ้าเราไม่เดินนี่ล่ะสมมติว่าเราเดินนี่เขาก็หนีมาเข้าฮอตเฉยๆนะครับ เดินนี่เขาก็มาบีบเข้าฮอต อันนี้เราแพ้นะครับถ้าเราทำอย่างนี้เราแพ้ คือถ้าเราเข้ากินเลยเราแพ้ เราจะต้องเดิน3มา7รอนะครับ เขาก็จะเดินมาอีกทีนี้เราเข้าได้นะครับทีนี้เขาทำงี้ไม่ได้นะครับเขาทำงี้ไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้า เราเดินนี่สมมติเราเดินนี่เนาะเขาก็จะมานี่นะครับ เราไปนี่หรือไปนี่ก็ช่าง เข้ามานี่ทันทีเลยนะครับเราต้องออกทีนี้เราแพ้เพราะตัวเราออกนี่แหละแต่ถ้าเมื่อกี้จังหวะที่ลงนี่ ถ้าเราไม่เดินนี่ล่ะสมมติว่าเราเดินนี่เขาก็หนีมาเข้าฮอตเฉยๆนะครับ เดินนี่เขาก็มาบีบเข้าฮอต อันนี้เราแพ้นะครับถ้าเราทำอย่างนี้เราแพ้ คือถ้าเราเข้ากินเลยเราแพ้ เราจะต้องเดิน3มา7รอนะครับ เขาก็จะเดินมาอีกทีนี้เราเข้าได้นะครับทีนี้เขาทำงี้ไม่ได้นะครับเขาทำงี้ไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าเขา เดินมานี่ปุ๊บ ทีนี้ เขาเดินนี่หรือเดินไหนก็ช่างเราก็จะไปนี่ ปุ๊บเขากินไม่ได้นะครับ เขากินไม่ได้ เขากินโดนสองเพราะว่าเราจะไปอย่างนี้เนาะ ทีนี้เขาพอเขาทิ้งหมากนี้ไปเขาก็โดนฟรีนะครับโอเค อันนี้เข้าใจกันเนาะ ทีนี้ ย้อนมาตรงเริ่มต้น ต่อปุ๊บ เราขึ้นหมากนี้ เข้ามานี่เราปัดปุ๊บร่ม ปุ๊บ เข้ามานี่ปุ๊บเราไปนี่เข้ามานี่ปุ๊บเราไปนี่เขาทำงี้ไม่ได้เนาะเขาต้องทำอย่างนี้นะครับ แต้มนี้จะเป็นแต้มเสมอโอเคนะครับ เราก็ไม่มีตัวเดินเราก็ต้องไปทางนี้ มานี่ปุ๊บเราไปนี่มานี่ปุ๊บ เราไปนี่มานี่ปุ๊บเราไปนี่ เราไปนี่ก่อน ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เขาต้องเข้ามานี่ปุ๊บ เราจะเข้ากินก็ได้นะครับเขากินก็แค่เสมอกัน ถ้าเขากินคนละตัวนี้ก็เสมอถ้าเขาหนีปุ๊บเราก็ไปนี่ อันนี้ก็เสมอนะครับโอเคชุดที่1นะครับ ของแต้ม3ตัวเรียงยกก้อนพบกับ มาตรฐานเดินก่อนโอเคครับ สวัสดีครับพบกับชุดที่2ของ3ตัวเรียงยกก้อนพบกับมาตรฐานนะครับ3ตัวเรียงยกก้อนก็ ขึ้นไปรูปนี้นะครับ ใส่มาปุ๊บเขาปิดเป็นมาตรฐานตัวเต็ม เราก็ขึ้นไปนี่เขาขึ้นมาเรา ขึ้นไปมุมปุ๊บ ทีนี้เราก็ขึ้น มาลักษณะนี้นะครับ หลังจากชุดที่1ตัวนี้เสมอตัวนี้แพ้ทีนี้ตัวที่2มานี่นะครับ <coughs> แล้วก็ขึ้นไปนี่เขาก็จะขึ้นมานี่ เพื่อให้เราเผลอมาอย่างนี้แล้วเขาจะต่อ2ได้นะครับเขาจะมานี่หรือเขาจะมานี่ก็ได้นะครับ แต่เราไม่เผลอ เราไม่ต้องขึ้นไปเราขึ้นไปตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมา ตัวนี้ เราก็ไปถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ปัดนี่นะครับเราก็ชนะ แต่เขาก็จะมานี่เราก็ขึ้นไป ทีนี้มันจะมีอยู่2แยกก็คือมานี่กับมานี่มานี่ก่อนมานี่ก็ต่อตัวนี้นะครับ ต่อตัวนี้ปุ๊บถ้ามานี่ปุ๊บก็ยิง2ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้เขาก็จะเข้ามาตัวนี้ปุ๊บ เข้ามานี่ไป เข้ามานี่ กรณีที่เข้ามานี่เขาปล่อยเลยปึ๊บ ไปนี่ เรากินตัวนี้ ถ้าฮอตหนีมานี่ปุ๊บก็ฆ่าฮอต กิน2นะครับ เสร็จแล้วถ้าไม่หนีนะถ้าเส้นตัวนี้ปุ๊บแล้วมาบีบกินฟรีเราก็สลับกินคนละตัวคุณกินนี่ ผมก็กินนู่นถ้าคุณกินนู่นผมก็กินนี่ <coughs> เราชนะ3-2 <coughs> ขอไปนะครับ เราชนะไป3-2ทีนี้ ถึงจังหวะนี้ เราขึ้นไปเมื่อกี้เขาเข้ามานี่เนาะ ทีนี้เขาไม่เข้ามานี่ปุ๊บ เมื่อกี้มีอะไรอีกไหม อ๋อมีจังหวะนึงยังไม่บอก ก็คือเมื่อกี้มานี่เนาะเราไปนี่ ทีนี้มานี่แล้วเราไปนี่เมื่อกี้เขาเข้านี่เขาแพ้เนาะทีถ้าเขาต่อปุ๊บ เราก็ไปนะครับไป ถ้าเข้าตัวนี้ ปุ๊บเราก็มานี่นะครับ กินปุ๊บเราไปนี่1 2 3เดินมานี่ก็โดนต่อฮอตเนาะ ต่อฮอตนี่ไม่ได้ เดินมานี่ก็เดินไปนี่เข้าฮอตเราก็ชนะนะครับ เขาต่อมานี่ปุ๊บ เราไปนี่เลยนะครับ เมื่อกี้เขาเข้านี่เมื่อกี้เขานี่เขาแพ้เนาะทีนี้เขาเข้านี่ เข้านี่เราเข้าใช้ตัวเดิมครับเราใช้ตัวเดิม1 2 3เขาก็ต่อ2เราตัวนี้ เสมอนะครับแต่ผมไม่เดินเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะหยุด ทีนี้ มีทั้งรูปเสมอและก็ชนะนะครับ ทีนี้ มานี่เนาะ ไปไม่ได้เรามานี่ มานี่มานี่ มานี่ ไปนี่ เมื่อกี้นี่เข้ามานี่เนี่ยได้หลายแยกแล้วเนาะทีนี้มาทางนี้ ถ้ามาทางนี้ปุ๊บ <coughs> เราก็ต่อนี่แล้วก็ไปค้ำไว้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้เขาก็ต้องเส้น แล้วต่อมานี่นะครับปุ๊บ เราไปนี่เข้ามาเราไปเข้ามา เราเข้านี่ปุ๊บ เขาเข้านี่เรามานี่ ถ้าเขาเดินตัวนี้ตัวนี้ เราเส้นอย่างนี้เลยนะครับ กินสอง เขาก็ต้องมาฆ่าฮอตเราเราก็หนีมาทางนี้ เขามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ นะครับ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ต่อไปนี่นะครับ1 2เขาเข้ากินนี่เราไป เข้าหลบมาทางนี้ เราก็ไป เขาก็มาทางนี้ เราก็ไปนี่นะครับ ทีนี้ เขาก็ มานี่ เราไปนี่เข้ามานี่ มานี่นะครับเราก็ ทีนี้เขาออกไม่ได้นะครับฮอตเขาออกไม่ได้ เราก็ต้องฆ่าเลย ฆ่าปุ๊บเขาไปนี่ เราไปนี่โอเคอันนี้หมดเขาแพ้นะครับตัวนี้ จังหวะนี้เขาจะแพ้ตรงที่ว่า เดี๋ยวน่าจะย้อนแป๊บหนึ่ง เข้ามานี่เนาะเราก็ต่อแล้วก็ไปค้ำไว้ <coughs> ทีนี้เขาเส้นปุ๊บเข้ามานี่ เราไปนี่เข้ามานี่เราไปนี่เข้ามานี่เราไปนี่ เข้ามานี่ทีนี้ เรามานี่ ปุ๊บ ทีนี้ เข้ามานี่ปุ๊บเรามานี่ที่เขาแพ้เพราะเข้ามานี่นะครับ เรามานี่ปุ๊บ มันก็จะเป็นหมากเสมอนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปนี่เขาก็จะทำอย่างนี้นะครับแต้มเสมอ ปุ๊บ1 2นะครับ เราก็ไป ทีนี้เขาก็มา นี่เราก็ไปทีนี้เขาก็มา นี่เขา ไป เราไปนี่ดีกว่าปลอดภัยกว่าเรามานี่ปุ๊บเราก็ต่อนี่เลยนะครับ โอเคเป็นแต้มเสมอเขาก็มาเข้าฮอตเราก็ไปเข้าฮอตนะครับ โอเคชุดที่2ของ3ตัวเรียงยกก้อนพบกับมาตรฐานครับผม สวัสดีครับพบกับชุดที่3ของ3ตัวเรียงยกก้อนพบกับมาตรฐานนะครับ3ตัวเรียงยกก้อนก็ ใช้รูปแบบการเดินแบบนี้นะครับเหมือนชุดที่1ชุดที่2ที่ผ่านมา ขึ้นไปเขาก็ปิดเป็น มาตรฐานเต็มรูปเราก็ขึ้นไปนี้ เสร็จแล้วเราก็เตรียม ยิง2ตัวนี้นะครับปึ๊บ เอาขึ้นไป ทีนี้เราก็ เข้าตัวนี้เหมือนเดิมนะครับทีนี้ เขา ขึ้นมานี้เนาะจากชุดที่2ย้อนไปชุดที่2เขาขึ้นมานี้จากชุดที่2เขาขึ้นมานี่ทีนี้เขาขึ้นมานี่เราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราเหวี่ยงเลย เราเหวี่ยงปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมานี่เราก็ไปเขาขึ้นมานี่เราก็ไป หมดตัวเดินออกไม่ได้ครับโดนกินหมด <coughs> ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาแก้อย่างนี้ เดินออกมาเราก็ต่อ เขาแก้อย่างนี้อีกไป ไป ไปอันนี้ก็กินฟรีอันนี้ก็ชนะไปนะครับ เสร็จแล้วก็ชนะไป ทีนี้ ไป นะครับปึ๊บ ทีนี้ขึ้นไป ทีนี้ถ้าไม่ขึ้นนี่ล่ะถ้าไม่ขึ้นนี่เนาะ ถ้าไม่ขึ้นนี่มานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บก็มันก็จะเข้า ตัวเดิม เหมือนชุดที่1นะครับเหมือนชุดที่2ต้นๆนะครับก็คือมันหมากมันจะมาสัมพันธ์กับตัวเดิมเราก็ขึ้นไปนี่ เสร็จแล้วเขาก็จะแทรกมาอย่างนี้หรือ ถ้าเขาแทรกมาแล้วก็เบี่ยงต่ออย่างนี้นะจำได้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เขาก็มีมานี่ปุ๊บเขาก็จะมานี่ไปนี่ เขาจะมานี่แล้วก็ไปนี่มานี่ประมาณนี้นะครับ เบี่ยงต่อเสร็จแล้วถ้าเขาไม่แทรกนี่ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ ต่อปิดนี้เราก็ไปนี่ นะครับก็จะอยู่ ประมาณนี้วนกันอยู่หมากมันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับโอเค สำหรับชุดที่3ชุดนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ3ตัวเรียงยกก้อน รับมาตรฐานครับผม ดีครับมาถึงชุดที่4ของ3ตัวเรียงยกก้อนพบกับมาตรฐานเต็มรูปนะครับ3ตัวเรียงยกก้อนก็เดินประมาณนี้นะครับขึ้นไป เขาขึ้นเต็มรูปมาแล้วก็ขึ้นมาเขาปัดลงมาแล้วก็ไปจ่อไว้ เขาต่อทีนี้สมมุติเหตุการณ์ว่า เขาไม่กินขึ้นมานี่แต่เขากินไปทางนี้เราจะทำยังไง ให้เราเดิน2มา6นะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเขาก็จะแพ้ทันทีส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มานะครับ 100% เลยเขาจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา เราก็ไปนี่เขาจะขึ้นนี้ขึ้นมา แล้วก็ค่อยตัดตัวนี้เล่นตัวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ถ้ามานี่ ก็ปิดนี่ ถ้าเส้นนี้ปุ๊บเรามาเข้าฮอต อันนี้เราก็ หลุดเข้าฮอตนะครับ ถ้าจะจ้างอีกตัวหนึ่งก็ราคาแพงหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ปิดตัวนี้นะครับ ทีนี้ แป๊บหนึ่งนะครับทำอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้โอกาสชนะสูงกว่าตัดตัวนี้ไปเลย3ต่อ2อันนี้ชนะชัวร์นะครับ แต่ <coughs> ถ้า เราไปนี่ปุ๊บแล้ว เขาไม่ต่อตัวนี้เขายังฝืนมาตัวนี้อีกเราก็ไปนี่ ฝืนมานี่อีกถ้าสมมติว่าไม่เลี้ยวมาทางนี้ปุ๊บเราก็เกมเลย ปิดแค่นี้เกมเลยนะครับ ทีนี้มานี่ปุ๊บเราไปนี่ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ถ้าต่อล่ะ ต่อมานี่ปุ๊บเราก็เข้าฮอตมานี่ปุ๊บเรามานี่ มานี่ปุ๊บเราก็มาจับนี่ ถ้าจับนี่ก็ค่าฮอตสายยาววิ่งได้หมดจับทางไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ วิ่งตัวนี้ ต่อฮอตไป อันนี้ลงมาปุ๊บก็มาจับนี่โอเคอันนี้ก็ชนะไป นะครับ เราต่อนี่เนาะ เสร็จแล้วเราก็เข้านี่เข้ากิน เมื่อกี้มานี่แพ้เนาะทีนี้มานี่มานี่ก็ไปนี่ มานี่ก็ดักทางนี้ดักทางไว้เราอย่าเพลินไปเดินตัวนี้เพราะเขาจะมา กดตัวนี้แล้วสามารถนำตัวหมายเลข13เข้ามาในฮอตได้ เราจะต้อง ดักทางไว้ก่อนเขาก็จะมานี่เราก็ไป มานี่เราก็ไป มานี่เราก็ไป ต่อนี่ปุ๊บ เข้ากินปิด มานี่ปุ๊บ มาเพื่ออะไรเพื่อจะมานี่แล้วก็มาฆ่าฮอตเรานะครับ แต่เราฆ่าคืนได้ปึ๊บปึ๊บ มาเข้าฮอต ไปมาเข้าฮอตไป มาเข้าฮอตจังหวะนี้อย่าไปเข้าตัวนี้เพราะเขาจะบี้กินฟรีเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเรื่อยๆ จนเราไปจุกมุมตัวเองนะครับเราจะเสียฟรี มันจะเป็นหมากเสมอนะครับตัวนี้ ไม่แพ้หรอกแต่ว่ามัน จังหวะนี้ที่ถูกต้องจะต้องรีบเดินตัวนี้ ข้ามเส้น เพราะว่าเขาจะเข้าตัวนี้ไม่ได้เราก็จะฆ่าฮอตใช่ไหมล่ะเราก็จะชนะเขาก็ต้องมาเข้านี้ปุ๊บเราก็ข้ามไปแล้วเราก็ไปเข้าฮอตฝั่งนู้นได้เพราะเราข้ามเส้นไปแล้วโอเคนะครับเทคนิค ทีนี้ สมมุติว่า เดินเพลินเลยปุ๊บ ปุ๊บ ฆ่าเข้ากินปิด มานี่ทีนี้สมมติว่ารู้ว่าต่อแล้วจะเสียเปรียบ ถอยคืนถอยคืนทำไงตัวนี้ล่มตัวนี้เจอบ่อยนะครับจำให้ดีๆ เดินให้กิน เดินไป ต่อย ต่อย 1 2นะครับ ออกไม่ได้ก็ต้องออกตัวนี้ปุ๊บเราก็มาจับสายยาวอันนี้ก็ชนะเลยนะครับ ทีนี้ ไป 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 ทีนี้ ไม่มานี่ละ มานี่ดีกว่ามานี่เข้าฮอตนะครับ มานี่ไปนี่มานี่จับนี่นะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ฆ่าฮอตอย่างนี้เลย ตัวนี้ไม่ทันนะครับมาต่ออะไรไม่ทันมาอย่างมากก็แทรกแล้วก็หนี มาจะขึ้นมาต่อฮอตเพื่อกิน2กิน3เราไม่ทันเราจะถอยไปก่อน เราอาจจะไม่อาจจะถอยอย่างนี้ก็ได้ถอยอย่างนี้ก็ได้ถอยอย่างนี้ไม่ได้โดนกิน2ก็ต้องถอยอย่างนี้นะครับ ถอยอย่างนี้ดีกว่า ชนะไปแล้วนะครับ ทีนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่เข้าหรอกตัวนี้ ถ้าเข้าตัวนี้ปุ๊บเราก็ เอานี่มาจับนี่เบี่ยงไปนี่ปุ๊บถอยมานี่ ตัวนี้กิน1 2อันนี้ชนะเลยนะครับ ปึ๊บทีนี้อันนี้ก็แพ้เนาะอันนี้ก็แพ้แล้ว ก็เดินมานี่เดินมานี่เราก็เส้นปุ๊บเราก็ฆ่าฮอต ฆ่าฮอตปุ๊บ ถ้าเข้าฮอตปุ๊บก็ จับนี่เลยตัวนี้ก็ไม่ทันเหมือนเดิม ไม่ทันที่จะมาช่วยก็จะโดนฆ่าฮอตก่อน ตัวนี้ก็จะชนะไป มานี่ปุ๊บมานี่ ปุ๊บมานี่นะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นมาเส้นอีกก็เสียเปรียบ ทีนี้ ก็มาเข้านี่เข้านี่แล้วก็ไปนี่ มานี่แล้วก็ไปนี่นะครับ มานี่ปุ๊บเราก็มาจับนี่ จับนี่ไม่ได้จับนี่ก็ไม่ได้จับนี่ก็ฆ่าฮอต จับนี่ก็ไม่ได้ ก็ต้องเดินตัวนี้สมทบมา สมทบมาก็ถ้าเดินไปถ้าจะมานี่ก็โดนฆ่าฮอตอีกอยู่แหละโอเคนะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ โดนฆ่าลักษณะนี้ ก็จะเป็นจับแถวยาวก็แพ้เรานะครับเขาก็ต้องมานี่โอเคนะครับมานี่ปุ๊บเราก็ มานี่เลยนะครับ นี่โดนกินนี่โดนกินนี่โดนกิน มานี่ โดนฆ่ามานี่ก็โดนฆ่าอย่างนี้นะครับ มานี่ไม่ได้ก็โดนฆ่าเหมือนเมื่อกี้นี้ นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ก็ต้องมานี่มานี่ปุ๊บก็ฆ่าเลย เหมือนมันจุกมันจนทางนะครับตัวนี้ออกไม่ได้ มานี่ปุ๊บก็ไปนี่มานี่ปุ๊บก็ไปนี่ มานี่ไปนี่มานี่ไปนี่ มานี่เราก็ไปเข้าฮอตเส้นมาได้ก็ไม่มีประโยชน์ มานี่ปุ๊บเราก็ถอยยาว ออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องมานี่ก็ฆ่าฮอตนะครับ โอเค อันนี้ก็จะชนะไป ชุดที่4ของ3ตัวเรียงยกก้อนพบกับ มาตรฐานเต็มรูปครับผม ครับพบกับ ชุด3ตัวเรียงยกก้อนพบกับมาตรฐานเต็มรูปชุดที่5นะครับซึ่งจะนำเสนอเป็นชุดสุดท้ายนะครับ สำหรับซีรีส์ชุดนี้นะครับ ก็ดำเนินมาถึงชุดสุดท้ายแล้วแล้วก็เข้าไป ทีนี้เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับปึ๊บ ทีนี้ สมมุติเหตุการณ์ว่า เขาไม่ต่อหรือไม่อะไรเลยเขาขึ้นมานี้เพื่อจะมาเล่น2ตัวนี้เราก็ตัดหางเลยตัวนี้ครับตัดตัวนี้ปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราก็ไป ขึ้นมาดักปิดทางเราไว้ ให้ฮอตตัวนี้ดิ้นไม่ได้เราก็ไปอย่างนี้นะครับ เขาก็ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เบียดเข้าไป ถ้าเข้ากินปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเขากินมานี่ปุ๊บเราก็กินไปนี่1 2ตัวนี้กินมาแล้วก็หลุดเข้าฮอตอันนี้ก็จบเลยนะครับ แต่ถ้า ถ้าเขาเข้ากินแล้วปุ๊บเรายื่นนี่แล้วเขากินนี่ แล้วก็ไปนี่นะครับอันนี้มานี่ไปนี่มานี่ต่อไปปุ๊บ อันนี้มานี่ ปุ๊บก็หลบแค่นั้นก็ชนะแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> โทษนะครับ ไปปุ๊บ มานี่มานี่ไป ยันไปนี่ เสร็จแล้วทีนี้ถ้า ไม่เข้าล่ะถ้าหลบออกมานี่ปุ๊บก็ ตัวนี้ไปนะครับตัวนี้ต่อไป ทีนี้ถ้าตัวนี้มานี่ล่ะเราก็ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้มันก็จะมาจุกตัวนี้อยู่ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะชนะไป โอเคทีนี้ ถ้ามาอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวนะต่อไว้ปุ๊บถ้ามานี่โอเคถ้ามานี่ส่วนใหญ่เราจะมานี่นะครับ มานี่ปุ๊บเราก็ไปนี้นะครับ โอเค1 2ตัวนี้ดิ้นไม่ออกก็ต้องเดินตัวนี้ เดินนี่แล้วก็หลุดเข้าฮอตนะครับไม่เดินไม่ได้ก็ต้องเดินได้ตัวเดียวก็ต้อง เข้าฮอตตัวนี้ ปิดไว้ ปิดไว้เรามานี่นะครับ มานี่ปุ๊บ ก็เปิด เข้ามานี่ปุ๊บทีนี้เราก็ เขากิน มานี่ปุ๊บ ก็มากินฟรีตัวนี้อันนี้ก็เรียบร้อยชนะนะครับ ชนะไป4-3แล้วก็มีโอกาสเข้าฮอตอีกเยอะเลยนะครับถ้าเขาในปุ๊บเนี่ยตัวนี้เข้าได้หมดเลย22 17 10 24ไป10 19ไป24ก็ได้ทีนี้ถ้า ในกรณีที่สมมติว่าเขาเปิดกิน ปุ๊บ ทีนี้เราก็ หนีมาตัวนี้ ตัวนี้มานี่นะครับเราก็ไป ทีนี้ตัวนี้มานี่ปุ๊บเราก็มานี่ มานี่ปุ๊บเขาหลบปุ๊บเราก็เล่นทางนี้เหมือนเดิมนะครับหลบไม่ออกนะครับตัวนี้หลบไม่ออก อันนี้เราก็ชนะนะครับโอเคนะครับ มีอีกหลายแยกนะครับแต่ก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับซีรีส์ชุด3ตัวเรียงยกก้อนพบกับ มาตรฐานเต็มรูป จบซีรีส์ครับขอบคุณครับ